ในเรื่องของทางเพศเนี่ยเด็กนักเรียนจะโดนหลอกลวงกันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับก็เป็นปัญหาถัดมานะครับที่เราต้องสร้างความตระหนักเช่นเดียวกัน ประเด็นหลักๆในเรื่องของทางเพศเนี่ย
ค่ะ
เรื่องแรกเลยคือภาพหลุด
อืม
เนื่องจากการที่เด็กนักเรียนนักศึกษาเองเนี่ยอาจจะไปมีเพศสัมพันธ์ นะครับก่อนวัยอันควร
ค่ะ
แล้วก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้นะครับโดยอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้นะครับหรือบางทีก็อาจจะมีการแอบตั้งกล้องไว้ เสร็จแล้วภาพตรงนี้ถูกเอาไปขายในใน dark web หรืออาจจะไปขายในเว็บโป๊อะไรต่างๆพวกนี้นะครับนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นหลักการง่ายๆนะครับเมื่อจะมีมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรกับใครเนี่ยอย่ามีการถ่ายภาพโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะบอกว่าถ่ายเพื่อเอาไว้ดูอะไรต่างๆวันที่โกรธกัน วันนั้นภาพพวกนี้มันก็จะหลุดออกมา
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
วันที่เลิกกันมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ต้องเตือนเด็กๆไว้นะครับอย่าไปคิดว่าเขายังเด็กอยู่แล้วเขาอาจจะยังไม่มีเรื่องพวกนี้เราไม่รู้ครับว่าวันไหนเขาอาจจะไปดื่มเหล้าไปอะไรแล้วมีเรื่องอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับก็คือเรื่องของการหลอกให้ไปเป็นนางแบบ เด็กๆอยากเป็นนางแบบนายแบบนะครับ
อืมค่ะ
พอมี Facebook นะครับบอกว่าเป็นแมวมองให้ส่งรูปเข้ามาแล้วจะได้มาเป็นนายแบบนางแบบมีเงินเดือนสูงมีอะไรสูงค่าตอบแทนดีให้ส่งรูปเข้าไปก็คิดว่าไม่เสียหาย
ค่ะ
ส่งรูปเข้าไป
ค่ะ
พอหลังจากเขาเห็นเด็กหน้าตาดี วิธีการหลอกลวงเขาต่อไปก็คือเขาจะบอกให้เด็กเนี่ยเปิดเรือนร่างของตัวเองบางส่วน เพราะบอกว่าถ้าน้องไม่เปิดเนี่ยไม่มีใครรับเป็นนางแบบหรอกต้องดูว่าต้องเห็นว่ามีส่วนทรงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เด็กๆก็จะพยายามเปิดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นเขาจะใช้ตรงนี้ในการข่มขู่
อืม
ว่าถ้าไม่อยากให้ภาพเนี่ยหลุดไปที่โรงเรียนไปที่ผู้ปกครอง ต้องมาคุยกับเขา แล้วก็จะพยายามที่จะทำให้ตรงนี้นะครับเข้าไปสู่เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศหรือทำอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สามก็คือเรื่องของการถูกแอบถ่าย ครับ
อ้อ ค่ะ
การถูกแอบถ่ายเนี่ยก็คือเยอะมากนะครับอาจจะถูกถ่ายใต้กระโปรงจากที่สาธารณะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่แอบถูกถ่ายตายตามห้องน้ำตามที่ต่างๆพวกนี้นะครับเราก็ต้องมีความระมัดระวังตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
วันนี้กล้องรูเข็มมันมีขนาดเล็กมาก
ค่ะ
เวลาจะเข้าห้องน้ำเข้าอะไรต่างๆก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นทักษะหนึ่งที่เราต้องระวัง
ค่ะ
ถ้าตัวต่อมาก็คือเรื่องของการข่มขู่จะเปิดเผยภาพลับตรงจุดนี้เนี่ยส่วนมากจะมาจากเรื่องของการที่ เรามักจะไปรู้จักคนในโลกออนไลน์
ค่ะ
แล้วเขาจะมาเหมือนกับพยายามที่จะ มาเป็นแฟนนะครับแล้วก็ขอมีความสัมพันธ์ทางเพศทางออนไลน์
อืม ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะแอบบันทึกภาพไว้แล้วก็มาข่มขู่เอาเงิน
อืม
นะฮะก็คือ
ค่ะ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาจะรู้ได้ไงเราคือใคร เขาก็ไม่รู้ฮะเราคือใครแต่ว่าเวลาเขาจะไปหลอกลวงใครเขาจะไปอยู่ในกลุ่ม Facebook ก่อน จากนั้นนะครับเขาก็จะใช้ตรงจุดนี้นะครับในเรื่องของการที่จะทำให้เหมือนกับว่าสามารถที่จะข่มขู่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ยอมที่จะโอนเงินให้เขาเขาก็จะเอาตรงนี้ไปเผยแพร่ให้กับกลุ่มที่อยู่ใน
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังถัดมาก็คือเรื่องของการเผยแพร่ภาพลามกอนาจารหรือการครอบครองภาพลามกเด็กที่มันเป็นความผิดนะครับเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องพวกนี้กันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ก็คือเปิดหัวไว้ก่อน เราได้เห็นภาพรวมแล้วว่าปัญหาของเรื่องเพศเนี่ยมันมีอะไรบ้างคราวนี้นะคะเราจะมาเจาะทีละประเด็นมาฉีดยาให้แต่ละแต่ละโรคเลยค่ะ
ครับผม
จะได้รักษากันหายอย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ
ครับ ครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในเรื่องของทางเพศอย่างที่ผมบอกนะครับว่าประเด็นหลักๆเลยคือเรื่องของภาพหลุด
ค่ะ
นะครับซึ่งบางทีเนี่ยเกิดจากความตั้งใจนะครับที่ต้องการจะเก็บภาพเอาไว้เป็นความทรงจำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ย หลุดลงไปเนี่ยก็คืออาจจะเกิดมาจากการที่คนที่เป็นแฟนกันเลิกกันแล้วก็เอาภาพตรงนี้ไปประจาน นะครับเนื่องจากไม่พอใจ
ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่หลอกลวงนักศึกษาผู้หญิงนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ไปขายในเว็บตรงนี้เป็นมืออาชีพก็มีเยอะ นะครับ
ค่ะ
หรือประการสุดท้ายที่เราเจอก็คือเรื่องของการที่ เรามีการถ่ายภาพไว้แล้วเราก็ลบทิ้ง แล้ววันดีคืนดีเราก็เอาเครื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปให้ช่างซ่อม
ค่ะ
หรือว่าเอาไปขาย คือเราอาจจะไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันลบเนี่ยมันไม่ได้ลบจริงนะครับ
อ
มันืแค่ทำสัญลักษณ์ว่าข้อมูลตรงนี้ถูกลบไปแล้วแต่เรามองไม่เห็น
ม
แต่มันจะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถไปดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาดูได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือก็ตาม
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสาเหตุหลักๆที่เราจะเห็นภาพหลุดจากตามบ้านนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังตัวนะครับในเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นรูปแบบที่มีคนมาแอบถ่ายใต้กระโปรง ของนักศึกษา
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะหรือว่าจะเป็นตามรถไฟฟ้าตามบันไดเลื่อนอะไรต่างๆ
ค่ะ
คนร้ายกลุ่มนี้จะใช้วิธีการถ่ายให้เห็นใบหน้าของเหยื่อ จากนั้นก็จะไปถ่ายใต้กระโปรง สังเกตดูเขาจะเป็นผู้ชายคนนี้นะครับที่สวมเสื้อสีขาว
อ้อ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสะพายเป้ พอเวลาเขาเจอเป้าหมายเนี่ยเขาจะเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถือไว้ แล้วก็จะดูมุมกล้องกล้องเขาจะอยู่ในเป้ของเขาในกระเป๋าสะพาย
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
นะฮะเขาก็จะเห็นมุมกล้องว่าเห็นนักศึกษาแล้ว
อ
ไกลๆก่อนื
ม
นะครับจากนั้นเขาก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็จะห้อยกระเป๋าลงมาบริเวณใต้กระโปรง นะครับแล้วเขาจะดูมุมกล้องเขาตลอด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้คือใครก็ตามที่มีพฤติการถือกล้องแล้วก็พยายามเดินมาใกล้ๆต้องระวังแล้ว นะครับนี่คือเป็นภัยของมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งใครก็สามารถทำแบบนี้ได้ง่ายนะครับในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
หลังจากที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักศึกษานะครับ ไปเป็นดาราในเว็บ วี เค ดอท คอมของรัสเซีย
อืม ค่ะ
เราก็ออกปฏิบัติการแล้วก็ไปจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้ใช้เวลาสองวัน ในการสืบสวนแล้วก็ติดตามจับกลุ่มได้คลิปวิดีโอที่ไปแอบถ่ายประมาณ
รวดเร็วมาก ค่ะ
สามพัน กว่าคลิป
โอ้โฮ
เยอะมากนะครับคือถ้ายังจับไม่ได้ก็จะมีเหยื่อรายต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่จับกุมมาได้เขาก็รับสารภาพนะครับว่าทำไปเนื่องจากว่าอาจจะเคยมีปัญหาในอดีตที่ถูกผู้หญิงกลั่นแกล้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นเรื่องการแก้แค้น
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขามีการเอาข้อมูลเนี่ยไปมีรายได้จากการทำแบบนี้นะครับเนื่องจากรายได้อาจจะค่อนข้างดีนะครับในในการเอาไปขายอะไรต่างๆพวกนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เด็กนักเรียนถูกหลอกนะครับให้เป็นโมเดลลิ่งนะครับแล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอนะครับจากนั้นก็ใช้ตรงนี้ในการแบล็กเมย์
ค่ะ
ถ้าใครไม่ยอมก็จะเอาภาพนี้ไปประจาน ก็ทำให้เด็กส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับถูกล่อลวงแล้วก็ถูกไปล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเตือนนะครับว่าให้ระวังนะครับ ต้องคุยกับบุตรหลานเรื่องของการที่เป็นโมเดลลิ่งเนี่ย Facebook อะไรพวกนี้ไม่มีมันต้องเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าใครก็สามารถที่จะมาทำงี้ได้ เห็นบนโซเชียลมีเดียไม่สามารถเชื่อถือได้เลย ต้องโยกจากโซเชียลมีเดียมาสู่โลกที่เราสัมผัสได้ ใช้เบอร์โทรศัพท์ในการสื่อสารติดต่อ
ค่ะ
นะครับวันนี้ประชาชนเนี่ยมองว่าการใช้โซเชียลมีเดียไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์ รู้สึกสบายใจ
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับแต่อย่าลืมนะครับในความปลอดภัยมันอาจจะลดลงนะครับถ้ามองในแง่ความปลอดภัย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องสำคัญ อย่าละเลยครับเราต้องใช้โทรศัพท์ในการติดต่อเหมือนเดิม อย่าไปพึ่งพาเรื่องของโซเชียลมีเดียอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้เป็นเครือข่ายนะครับหลังจากที่มีการเอาภาพพวกนี้ไปเผยแพร่ในเว็บ
วี เค ค่ะ
บี เค นะครับเขาก็มีการทำเป็นเครือข่ายที่เรียกว่าดูให้ตาแฉะ
อืมค่ะ
คนที่อยู่ในวงการเขาจะรู้เลยครับว่าเป็นวงการเว็บโป๊ที่ใหญ่มาก หลังจากที่เราตั้งตัวของตำรวจไซเบอร์มานะครับปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรามีการทลายเครือข่ายตรงนี้ได้สำเร็จ ในประเทศไทยหลายจุด ตัวการใหญ่เชื่อไหมครับเป็นชาวเป็นคนไทยนะครับ
อืม
แต่ว่าโอนสัญชาติเป็นสวีเดนไปเรียบร้อยละ อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นตัวการใหญ่อยู่ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เราประสานกับตำรวจที่สวีเดนจับกุมไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ถือว่าเราทำภารกิจได้ค่อนข้างสำเร็จในเรื่องของการปราบปรามในเรื่องพวกนี้นะครับ ส่วนที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการที่เด็กนักเรียนเนี่ยนะครับบางทีโดนล่วงละเมิดแล้วไม่กล้าที่จะไปแจ้งความไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
อยากจะให้แนะนำตัวแชทบอทตัวนี้ให้กับเด็กนักเรียนได้รู้จัก
ค่ะ
ใช้ชื่อว่า MySysBot นะครับก็คือใช้ Facebook Messenger ใครที่ใช้ Facebook Messenger ก็สามารถที่จะเข้าไปค้น keyword คำว่า MySysBot ได้เลยนะครับหรือว่าจะพิมพ์ผ่านเว็บก็ได้ก็คือ m dot me slash mysysbot ตัวนี้จะเป็น เอ ไอ เป็นแชทบอท เวลาเด็กๆเข้าไปคุยด้วยเขาก็จะตอบคำถามให้ นะฮะว่าเป็นการเดือดร้อนเรื่องอะไรให้เด็กมีความรู้สึกสบายใจอยากจะเปิดเผยข้อมูลนะครับและนำไปสู่เรื่องของการที่เขาโดนล่วงละเมิดไหมถ้าโดนล่วงละเมิดเนี่ยนะครับเราก็จะพยายาม
ค่ะ
guideline เขาจนกระทั่งไปสู่เรื่องของการที่ จะให้ตำรวจผู้หญิงเข้าไปพูดคุยให้คำแนะนำแล้วก็ไปจับกลุ่มคนร้ายได้ นะครับหลายคดีที่เราจับได้เนี่ยเนื่องจากว่าเด็กๆเนี่ยมีการแจ้งเบาะแสว่าเขารู้สึก
ค่ะ
กังวลเพราะว่าเขามีภาพส่วนตัวเนี่ยหลุดไปในเว็บพวกนี้ นะครับแล้วก็ไม่กล้าไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองไม่กล้าบอกเพื่อนอาย นะครับก็เลยมาคุยกับบอทว่าจะทำอย่างไร
อืมค่ะ
พอเราเจอลักษณะแบบนี้เราก็ไปจัดการจับกลุ่มเว็บพวกนี้ปราบปรามให้นะครับแล้วก็จับตัวการใหญ่ได้ในที่สุดนะครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากไว้กับบอร์ดอันนี้ด้วยซึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เด็กๆเนาะได้เอ่อเขาเรียกว่ามีความกล้านะคะเพราะว่าถ้าเราไม่แจ้งมันก็จะยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นและอาจจะหนักขึ้นกว่านี้นะคะถ้าน้องๆไม่กล้าที่จะเปิดเปิดใจกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเด็กๆอย่างน้อยๆให้เขารู้จักไว้ก่อนเวลามีอะไรอย่างน้อยๆเขาไปคุยกับเรื่องพวกนี้เขาจะสบายใจมากกว่าการที่ไปเจอ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะ
Romance Scam นะครับเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาเยอะมากวันนี้รูปแบบมันก็จะมีการปรับตัวไปคือหลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วสมัยก่อนส่งของมาให้
ค่ะท่าน ค่ะ
แล้วก็ต้องเสียค่าภาษีในราคาแพง วันนี้คนเริ่มไม่เชื่อเขาก็เริ่มเปลี่ยนพฤติการเป็น romance scam เหมือนเดิมจากนั้นก็จะไปหลอกลงทุนหลอกให้ทำภารกิจหลอกอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
romance scam เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับเราใช้แอปพวก Tinder หาคู่บางคนเนี่ยอยู่มานานแล้วก็คิดว่าอยากจะหาคู่สักคนหนึ่งเคยได้ยิน story เรื่องราวประสบความสำเร็จ
ค่ะ
happy ending นะครับก็ไปค้นหาไปเจอหน้าตาดีๆนะครับอาชีพก็ดีเป็นนักบินนะฮะก็ไปคุยด้วยนะครับแต่เบื้องหลังพวกนี้
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
หล่อมากเลยค่ะ
หล่อมากนะครับเอาภาพดาราใครก็มาก็ได้นะครับมาอ้างว่าเป็นตัวเองคือคนนี้นะครับ
<chuckles> ใช่ฮะ
แล้วบุคคลที่เป็นดาราพวกนี้เนี่ยเขาจะมีพวก ไอ จี เขาก็จะเอาภาพพวกนี้มาคอยอัปเดตตลอด
ค่ะ
ทำให้หลงเชื่อได้ง่ายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เราต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับอย่าไปเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้จริง นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือแก๊งพวกมิจฉาชีพนะครับ หลังจากจับกลุ่มตัวได้นะครับก็เป็นพวกเนี่ยนะครับไนจีเรียนะฮะที่เข้ามาหลอกลวงเป็นแก๊งเป็นอะไรพวกนี้
อืมค่ะ
แม้กระทั่งคนไทยเองก็มีนะครับไปหลอกลวงนะครับอันนี้คือเป็นข่าวนะครับที่ไปหลอกลวงสาวชาวลาวนะครับ
ค่ะ
ไปยืมเงินคือรู้จักกันเสร็จเรียบร้อยก็ยืมเงินยืมเงินเสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยวจะคืนให้ให้มาตรงจุดนี้นัดเจอกัน แล้วคนร้ายเนี่ยก็มารับแต่คนร้ายก็บอกว่าตัวเองเป็นคนที่เป็นคนรับใช้
อืม
ของเจ้านายเจ้านายร่ำรวยมากนะครับให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวจะพาไปแล้วก็พาไปไปข่มขืน นะครับนี่คือสิ่งที่กำลังบอกว่า
ค่ะ
เราต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับว่าไม่ใช่ว่าไปเจอตัวตนจริงๆแล้วเราจะไม่โดน เหตุการณ์อย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความระมัดระวังทั้งโลกไซเบอร์และก็โลกทางกายภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการหลอกลวงอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมกันมากก็คือเรื่องของ sextortion sextortion เป็นคำนิยามขึ้นมาใหม่นะครับมาจากคำว่า sex กับคำว่า extortion ที่แปลว่าข่มขู่
ค่ะ
นะครับรูปแบบก็คือคนร้ายจะแฝงตัวมาเป็นบุคคลหน้าตาดีมาขอทำความรู้จักเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์ หลังจากนั้นก็จะคุยกันผ่านทางแชท
อือฮึ
นะครับคุยกันไปคุยกันมาจะขอมีความสัมพันธ์ทางเพศออนไลน์
ค่ะ
นะครับโดยคนร้ายเนี่ยเขาจะพยายามเอาภาพโปรไฟล์เขามาให้ดูว่าเขาเองเขามีครอบครัวที่อบอุ่นแต่เขาเป็นนางแบบ
ค่ะ
เขาไม่สามารถที่จะไปรู้จักใครได้เดี๋ยวมีปาปารัสซี่อะไรเงี้ยนะครับมาแอบถ่ายก็อยากจะมีความสัมพันธ์ทางออนไลน์กับคุณ
อืม
นะครับก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีภาพตัวอย่างเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทำให้เหยื่อเนี่ยมีความรู้สึกว่า ตัวเองโชคดีนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะกล้องเว็บแคมในการถ่ายภาพกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางออนไลน์แล้วเขาก็จะแอบถ่ายคลิปตรงนี้เอาไว้แบล็กเมย์
ค่ะ อ
เชื่อไหมครับว่าคนที่โดนหลอกในประเทศไทยเยอะมาก
ืม
คนที่มี วุฒิการศึกษามีอาชีพการงานดีๆเนี่ยโดนแบบนี้เยอะ
โดนแบบนี้เยอะ
แล้วตัวเองก็อายเพราะว่าถ้ารู้ไปถึงใคร คนอื่นก็จะรู้ว่าโอ้โหทำไมตัวเองถึงเป็นคนแบบนี้นึกออกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยอมจ่ายเงินให้กับคนร้ายืนี่คือวิธีการที่คนร้ายใช้แล้วถามว่าฝั่งปลายทางเขาไม่เปิดเผยหน้าตาไม่เป็นไรหรืออะไรอย่างเงี้ยบางที
อ ม
คนที่โดนหลอกฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยบางทีก็ถูกล่วงละเมิดถูกค้ามนุษย์บังคับให้ต้องมาทำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าวิธีการของคนร้ายแก๊งพวกนี้เขาจะมีวิธีการนะครับหลอกทั้งสองฝ่ายคนที่ได้ประโยชน์คือคนร้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้สรุปง่ายๆนะครับว่า ด้านทางเพศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แอปหาคู่ เราจะไปเจอใครก็ตามในเว็บหาคู่เนี่ยนะครับไม่เป็นไรนะครับเป็นสิทธิเสรีภาพที่ทำได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปรู้จักใครในเว็บหาคู่ห้ามลงทุนห้ามโอนเงินให้ทุกกรณี ถ้ามีการบอกยืมเงิน
ค่ะ
ตัด ไม่ต้องคุยด้วยละ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเกรงใจ นะครับพวกนี้คือแก๊งแน่นอนนะครับพอมารู้จักแล้วขอยืมเงินเนี่ยใช้ไม่ได้ละนะครับ
อืม
มาเสร็จแล้วมาสอนวิธีการลงทุนหรือมาพยายาม หลอกล่อเราว่าเขามีรายได้เยอะเขาไม่ต้องทำงานเขามีรายได้จากการที่ไปลงทุนแล้วพยายามให้เราอยากไปลงทุนเอง
ค่ะ
ห้ามโดยเด็ดขาด การลงทุนต้องไปลงทุนกับเว็บที่ผมแนะนำที่กลตรับรองแล้วเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปหลงเชื่อถ้าโอนเงินไป
เรียบร้อยเลย
สูญหายแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เวลาหลอกให้เป็นนางแบบหรือมีภาพหลุดต่างๆพวกนี้นะครับวิธีการง่ายที่สุดคือเราจะต้องไม่พยายามเปิดเผยภาพลับส่วนตัวของเรา นะครับนี่เป็นวิธีการที่ปลอดภัยมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นต้องเตือนเด็กๆนะครับว่าอันนี้เป็นทักษะที่เขาต้องรู้
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปหลงเชื่อเพราะว่ากำลังรักกำลังหลงกันอยู่นะครับแล้วก็คิดว่าเขาจะไม่เป็นแบบนี้ตลอดไปนะฮะวันใดที่มันมีปัญหากันมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะกลับเป็นอีกด้านหนึ่งได้นะครับ
<chuckles> อืม ใช่ค่ะ
เรื่องของ sextortion ถ้าโดนเป็นเหยื่อแล้วอย่าโอนเงินให้คนร้าย
อืม
ใช้วิธีการไปรายงานการละเมิดนโยบายของโซเชียลมีเดียนั้นๆเช่นถ้าเขาใช้ Facebook เราก็เข้าไปที่ Facebook ไปกดรายงานการละเมิด พวกนี้เป็นความผิดตามนโยบายเขาอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Application ไอ จี มีวิธีการรายงานทั้งหมด